วันนี้เวลา 11 นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธานารีนาถ ไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เนื่องในวันมหิดล ณ คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร ซึ่งคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลจัดขึ้น เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในด้านการส่งเสริมงานด้านสาธารณสุข อันเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาสุขภาวะ และคุณภาพชีวิตของมวลมนุษยชาติ จนเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้วงการสาธารณสุขของประเทศไทยทัดเทียมนานาประเทศจนถึงปัจจุบัน ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้คณบดี คณะสาธารณสุขศาสตร์เฝ้า ถวายเงินสมทบทุน มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย และนำผู้สนับสนุนกิจกรรมของคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลเฝ้า รับพระราชทานโล่เกียรติยศจำนวน 62 คน จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ในโอกาสที่มหาวิทยาลัยมหิดล ถวายปริญญา สาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ประจำปีการศึกษา 2561 โดยทรงมีพระปรีชาสามารถ และทรงให้ความสำคัญในการสนับสนุนงานด้านสาธารณสุขสำหรับผู้ต้องขังในเรือนจำ ตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ ทั้งนี้โครงการดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน เพื่อยกระดับดูแลสุขภาพผู้ต้องขัง ให้ได้รับการรักษาพยาบาล สิ่งแวดล้อม การป้องกันโรค และการส่งเสริมสุขภาพ เท่าเทียมกับบุคคลภายนอก ตามหลักสิทธิมนุษยชน พร้อมกับประเมินความเหมาะสมระบบกลไก การจัดบริการรักษาพยาบาลในเรือนจำกับโรงพยาบาลแม่ข่าย ปัจจุบัน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ทรงดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการโครงการ